นาวชิรปราการบารมี วัดผาพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการดับเทียน นี้ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพ ถวายปัจจัยก่อน ถวายปัจจัยก่อน
นะครับดังนั้นในช่วงนี้ก่อนที่จะ ขอกราบอาราธนาพระครูพิสุทธิวรากรรองเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทะเลรักษาการเจ้าอาวาสวัด หิรัญญารามนะครับเข้าถวาย นะครับ จตุปัจจัยในธรรมแด่ พระเดชพระคุณเจ้าคุณราชมงคลวัชราจารย์หรือหลวงปู่พัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ ได้เมตตาเป็นประธาน อธิษฐานจิต วัตถุมงคลหลวงพ่อเงิน รุ่นฉลองวิหารนะครับ แล้วก็ถวายหลวงพ่อ เจ้าคุณไพลินนะครับ คณะกรรมการนะครับเข้าถวายพระเถราจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตนะครับเป็น วิยาวัจกรกรรมการของวัดหิรัญญาราม เข้าถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แต่พระสงฆ์ นั่งปกอธิษฐานจิตนะครับนิมนต์หลวงพ่อรักษาการนะครับถวายพระพิธีธรรมได้เลยนะครับ และต่อจากนี้จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณ เจ้าคุณพระภาวนาวชิรปาการ หรือหลวงพ่อเจ้าคุณปรมี วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เมตตา เป็นประธานดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาครับผม
เมตรนังอัญญังโกโตเมตรนังวลังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเต ยมังคลังนาทิเมตรนังอัญญังธัมโมเมตรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมตรนังอัญญังสังโฆเมตรนังวรังเอเตนะสัจวะเจ โหตุเตชยมังคลังยังเกจิเวตังอิตวาปุรังวาสาเกสุวายารัตนังวเนตังนโนสมังอาทิตตางเตนะอิตามิ รัตนังวเนตังเอเตนะสาเตนะสุวาติโหตุกยาวิลาคามตังวเนตังยตาจกาสักยมุนีสมาหิโตเตนะธัมเมนะสมาธิกิติอิทัมปิธัมเมรัตนังวเนตังเอเตนะสาเจนะสุวาติโหตุยังบุตเตสปริวันเยตุเตสมาธิมานันตริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนังวเนตังเอเตนะสาเจนะสุวาติโหตุขีนังปุราณังนวานาติสัมภวาวิราชจิตายติเกวัสมิงเตเทนะวิจาวิโรติตันตาเรปานิเตรายะ
นี่ หนักๆเลยปูเอาด้ามเลย
โขนเอาไปแล้ว
ตาติโมอิทัมปิสังเกรัตนังวเนตังเอเตนะสาเจนะสุวาติโหตุสัพพโรกวินิโมโตสัพพกันตะปวันติโตสัพพเวรมติ ยะถาเทโม
ขอน้ำมนต์หลวงพ่อครับขอน้ำมนต์หลวงพ่อครับขอน้ำมนต์ครับหลวงพ่อกรรมการวัดครับ
จันติโต
ไวยาวัจกรข้าง
ยันโต ภวติยาโมเรสักยานังนาติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหยตยาตุชยมังคะเลอปราจิตปารังเกเตเตมันตวิโภคะเลอภิเสเก
ตีหนักเลย
นานานาคาปา
ตีหนัก <laughs> ด้ามเลยปูเอาด้ามนี่มา
ปโมตติสุปากาตังสุมังคลังสุปาปาตัง สมโหตจตุเยตังลามจาริสุปตากินังกายกรรมังวาจา